เมื่อ 140 ปีที่แล้ว รัฐบาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ประกาศเปิดให้บริการโทรเลขระหว่างประเทศเส้นทางแรก คือกรุงเทพถึงไซ่ง่อน โดยโทรเลขสายนี้แบ่งการก่อสร้างเป็น2ระยะ คือจากกรุงเทพไปถึงพระตะบองจะอยู่ในความรับผิดชอบของกรุงเทพ ต่อจากพระตะบองไปถึงไซ่ง่อนจะอยู่ในความรับผิดชอบของฝรั่งเศส การก่อสร้างเริ่มขึ้นปี 2424 กรมมหาดไทยสั่งเกณฑ์ไพร่หัวเมืองกว่า 1,340 คน มอบให้หม่อมราชวงศ์แดงอิศรเสนา วิศวกรกรมโทรเลขเป็นผู้ควบคุมงาน แต่หลังจากเริ่มก่อสร้างไปได้สักระยะหนึ่ง หม่อมราชวงศ์แดงมีปัญหากับเจ้าเมืองพระตะบอง เยียอภัยวงศ์ทำให้ต้องหยุดการก่อสร้างไประยะหนึ่ง กรุงเทพจึงส่งพระยาศรีสิงหเทพ หรุ่น ศรีเพ็ญออกมาเป็นข้าหลวงโทรเลขคนใหม่ และให้ว่าจ้างนายปาวีวิศวกรโทรเลขของฝรั่งเศสคุมการก่อสร้างแทนหม่อมราชวงศ์แดง เส้นทางที่นายปาวีรับผิดชอบคือพระตะบองเข้ามาถึงปากคลองบางขนาก มีรายงานว่าทีมงานของเขาปักเสาได้เฉลี่ยวันละ 40 ต้นครับ เร็วกว่ากรมโทรเลขสยามทำได้ถึงเท่าตัว ทำให้ต้นปี 2426 นายปาวีก็ส่งมอบโครงการให้กับรัฐบาลได้แล้ว สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงภาณุพันธุวงศ์วรเดช ผู้สำเร็จราชการกรมโทรเลขจึงกราบบังคมทูลว่ากรมโทรเลขจะเปิดให้บริการโทรเลขสายนี้ ในวันที่ 16 กรกฎาคม 2426 แต่เนื่องจากสถานที่ไม่เหมาะสมที่จะจัดการรับเสด็จ จึงจะขอรับพระราชทานพระราชหัตถเลขาที่จะส่งโทรเลขถึงข้าหลวงใหญ่ไซ่ง่อนแทน พิธีการในวันนั้นจึงเริ่มจากการเชิญพระราชหัตถเลขาจากพระบรมมหาราชวังมายังสถานีปากคลองโอ่งอ่าง เมื่อถึง 10 นาฬิกาตามฤกษ์ตามที่โหรหลวงกำหนด เจ้าหน้าที่ก็เคาะส่งโทรเลขพระราชหัตถเลขาพระสงฆ์ 20 รูป สวดชัยมงคล เจ้าพนักงานประโคมพิณพาทย์ โหรรดน้ำสังเจิมและเบิกแว่นเวียนเทียนตามธรรมเนียมจากนั้นก็เสร็จพิธี สำหรับพระราชหัตถเลขาที่ส่งไปถึงข้าหลวงไซ่ง่อน มีความว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าแผ่นดินสยามถึงท่านมองซิเออร์ทอมสัน คอเวอร์เนอร์เมืองยวน ด้วยบัดนี้เป็นครั้งแรกที่ประเทศสยามได้ติดต่อกับทั้งโลก โดยสายโทรเลขโดยอินเจเนียร์ช่างฝรั่งเศสได้ช่วยทำการ กรุงสยามขอแสดงความขอบใจต่อกรุงฝรั่งเศส และสำแดงไมตรี เราขอให้ท่านรับพรส่วนตัวท่านเอง และขอให้แจ้งความถึงท่านเปรสิเดนต์ด้วย ขอให้สายโทรเลขนี้จงถาวรอยู่ชั่วกาลนาน และเป็นที่นำคำซึ่งเป็นความรักใคร่ไมตรี ในระหว่างกรุงสยามกับกรุงฝรั่งเศสทุกๆปีไป พระบรมมหาราชวังกรุงเทพ ณ วัน 2 เดือน 4 ขึ้น 12 ค่ำ ปีมะแมเบญจศก 1245